แต่พี่ริวกลัวเรื่องคนที่สามมากเลยครับ
ก็คือ ไม่ต้องห่วงนะ ยังคิดถึงเสมอ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลูกสาวจะดูแล ก็ช่วยกันดูแลไปนั่นแหละก็คือไม่มีแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุด คิดถึงเสมอ
หนูอยากบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงกับทุกๆเรื่อง ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องการงานเรื่องอนาคตหรือว่าเรื่องสังคมหนูที่หนูเป็นอยู่หรือว่าไม่ต้องห่วงยาย ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว หนูจะทำทุกวันให้มันดีที่สุดให้แม่เห็น หนูรักแม่หนูคิดถึงแม่ทุกวันนะ
เสียดายเนาะเขาทำเรื่องบ้านให้ไม่ได้เนาะ นั่นคือความฝันสูงสุดของเขาเลย
ครับพี่ ครับ
ใช่ค่ะ
และนี่คือคำบอกเล่าสุดท้ายที่ดวงวิญญาณได้บอกผ่านคุณลิวถึงความฝันสุดท้ายที่เธอไม่ได้ทำให้กับบุคคลที่เธอรักปานแก้วตาดวงใจ และในค่ำคืนนี้ทางรายการคนอวดผีก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณมิ้นและขอให้ดวงวิญญาณคุณการ์ตูนได้รับความยุติธรรมโดยเร็ววันและเดินทางสู่สุคติยังสัมปรายภพด้วยนะครับ